สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนแปลงไฟล์นะครับจาก TXD ให้เป็นรูปภาพ ขั้นตอนแรกให้ทุกคนเตรียมแอป สอง แอปนี้เลย แอปแรกแอปนี้ แอปที่สอง TFD Toy ขั้นตอนแรกให้ทุกคนกดเข้าแอปนี้ก่อนเลยครับ ให้ทุกคนเตรียมไฟล์ที่เราต้องการแปลงเป็นรูปภาพก่อนเลยนะครับ ไฟล์ต้องเป็นไฟล์ TXD เท่านั้นนะครับ ถึงจะทำได้ พอไม่มีอะไรแล้วให้ทุกคนกดออกมาเลยครับ กดเข้า TFD Toy กดตรงขีดสามขีดครับ ตรงนี้ พอกดเสร็จแล้วครับ ให้เลือกคำว่า Open TXD แล้วก็เลือกหาไฟล์ที่เราจัดเก็บไว้นะครับ ไฟล์สกิน กดติ๊กถูกครับ กด Select แล้วก็รอให้มันโหลดนะครับ พอโหลดเสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ให้ทุกคนกดด้านบนมุมขวาสุดครับ กด Yes แล้วก็เลือกไฟล์ที่เราจัดเก็บสกินเลยนะครับ เสร็จแล้วให้กดโอเคครับ เสร็จแล้วก็รอมันโหลด เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ไม่ต้องทำอะไรต่ออีก ชมสามารถไปทำสกินได้ตามใจชอบเลย ภาพสกินจะอยู่ในไฟล์เดียวที่เราบันทึกนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ช่วยสนับสนุนผมมาถึงวันนี้นะครับ ผมสัญญาว่าจะทำคลิปให้ดีที่สุดครับ